สิกสองดวงนี้จึงเกิดขึ้นในโลกุตตรจิตไม่ได้ ก็เพราะเหตุว่าจิตทั้งจิตกับเจตสิกทั้งสองประเภทนี้มีอารมณ์ต่างกัน นะ จิตที่เป็นเจตสิกที่เป็นอัปปมัญญานี้ จะเกิดขึ้นได้ก็มีสัตวบัญญัติเป็นอารมณ์ สัตวบัญญัติเนี่ยคืออะไร ก็คือสิ่งที่โลกบัญญัติกันว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลนะ อย่างที่เราบัญญัติกันขึ้นมาว่านั่นเป็นมนุษย์นี่เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเสือเป็นช้างเป็นวัวเป็นควายอะไรเหล่านี้ นี่คือสัตวบัญญัติ หมายสิ่งหมายถึงสิ่งที่โลกบัญญัติว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลอย่างนี้ เราเรียกสัตวบัญญัติ อัปปมัญญาเจตสิกดวงที่หนึ่งคือกรุณา ก็มีความทุกข์ของสัตว์เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยากจึงเกิดความสงสาร เมื่อเกิดความสงสารก็มุ่งหวังที่จะช่วยสัตว์นั้น ให้พ้นจากความทุกข์ยาก อย่างที่ท่านทั้งหลาย ไปปล่อยวัวปล่อยควาย เราสงสารว่าวัวควายนี้จะถูกฆ่า อาตมาเคยสังเกตโยมหลายคนที่ไปปล่อย เวลาพาไปซื้อวัวซื้อควาย เดิมก็ตั้งใจไปปล่อยตัวเดียว เอาตัวที่เขาจะฆ่าน่ะไปซื้อมาแล้วก็มาปล่อย เสร็จแล้วไอ้ตัวที่เข้าคิวจะถูกฆ่าอีก หลายตัวมันก็ยืนน้ำตาซึมอยู่ ผู้ที่ไปเห็นอดสงสารไม่ได้อ้าวซื้อตัวที่สอง ไอ้ซื้อตัวที่สองไม่ได้ไอ้ตัวที่สามก็ยืนซึมน้ำตาไหล มันมันรู้ว่ามันจะตายอ้าวซื้อตัวที่สามมาอีกแล้ว ผลสุดท้ายต้องซื้อหมดทั้งฝูง <laughs> อย่างคราวที่แล้วที่ซื้อมาปล่อยเป็นฝูงๆที่อาตมาชวนโยมปล่อยก็เพราะอย่างเนี้ยคือช่วยตัวนี้แล้วไปเห็นตัวนั้นเขาอีกมันก็เลยสงสารก็เลยเอาหมดทั้งฝูงกันแล้วกัน แต่ถึงแม้เราจะช่วยหมดทั้งฝูงมันก็ยัง ยังไม่พ้นการถูกฆ่าไอ้ฝูงนี้เราไถ่ชีวิตมาฝูงใหม่ก็ ก็เข้ามาแทนที่ อย่างนี้คือความสงสารเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีขอบเขต เพราะอะไรเพราะเราเห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยากก็เกิดความสงสาร นั้นในขณะที่เราเกิดกรุณาขึ้นมาเนี่ยความสงสารนั้น มันเกิดขึ้นเพราะเราเห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยาก เรียกว่ามีความทุกข์ของสัตว์เป็นอารมณ์ ถ้าไม่เห็นความทุกข์ของสัตว์ก็กรุณาไม่ได้ ความกรุณานั้นเกิดไม่ได้ แต่เรามักจะใช้ศัพท์กันเนี่ยผิดๆอยู่เสมอ บางทีเราเห็นคนเขาตกทุกข์ได้ยากอย่างนี้เราบอกขอแสดงมุทิตาจิตด้วยไอ้มุทิตานี่แปลว่าพลอยยินดีนะ พลอยยินดีก็ต้องเป็นความสุขจึงจะพลอยยินดี ถ้าเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากต้องแสดงกรุณาต้องใช้คำว่ากรุณา จึงจะตรงตามสภาวธรรมไม่ใช่ใช้มุทิตา ต้องใช้ว่ากรุณาคือรู้สึกสงสารเหลือเกินอยากให้เขาพ้นทุกข์ ถ้าเราช่วยเขาพ้นทุกข์ได้เราก็ช่วย ด้วยอำนาจของกรุณาเนี่ยทำให้เราช่วย ถ้าไม่มีกรุณาเราก็ช่วยไม่ได้ ส่วนมุทิตานั้น มีความสุขมีความเจริญของสัตว์เป็นอารมณ์ อย่างเราเห็นคนเขามีความสุขกันนะ เห็นสามีภรรยาเขามีความสุขเห็นหนุ่มสาวเขามีความสุขเห็น ใครก็ตามที่เขามีความสุขความเจริญมีความสำเร็จในหน้าที่ในการงาน เรามีความรู้สึกพลอยยินดีด้วยในความสำเร็จในความสุขความเจริญของเขา อย่างนี้ เป็นมุทิตา แสดงว่ามุทิตาธรรมเนี่ยมีอยู่ในจิตใจของเราเราจึงแสดงความยินดีด้วย มีความเจริญของ ของสัตว์นะมาเป็นอารมณ์ ซึ่งอารมณ์ของ มุทิตาเนี่ย เป็นอารมณ์เดียวกับคำว่าเป็นอารมณ์เดียวกับของเจตสิกคืออิสสาเจตสิก ที่เราเคยศึกษาผ่านมาความริษยาเนี่ย เกิดขึ้นก็เพราะมีอารมณ์คือความสุขความเจริญของผู้อื่นเป็นอารมณ์ริษยาจึงเกิด เจตสิกสองดวงนี้มีสภาวะต่างกัน มุทิตาเป็นโสภณะอิสสาเป็นอโสภณะ คือเป็นอกุศลเจตสิก แต่มีอารมณ์เนี่ย เหมือนกัน อารมณ์นั้นคืออะไรคือสัตวบัญญัติ มีสุขิตสัตว์ คือมีความสุขของสัตว์เป็นอารมณ์เหมือนกัน ทีนี้มันต่างกันตรงที่ว่า อิสสาหรือความริษยาเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นความสุขความเจริญของผู้อื่น พอเห็นความสุขความเจริญของผู้อื่นแล้วก็ทนไม่ได้ ริษยาเขา ไม่ชอบใจในความสุขความเจริญของผู้อื่นนี่เป็นอกุศลแล้ว ทีนี้ในกรณีของคนที่เขามีพรหมวิหารก็คือผู้ที่มีคุณธรรม เมื่อเห็นความสุขความเจริญของผู้อื่นก็พลอยยินดี ความพลอยยินดีนั้นเป็นมุทิตา อารมณ์อันเดียวกัน ความริษยากับความพลอยยินดีเนี่ยจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นความสุขความเจริญของสัตว์ เป็นอารมณ์ จึงเกิดขึ้น คือมีความสุขความเจริญ เป็นอารมณ์ แต่นี้ความสุขความเจริญของสัตว์ ที่เป็นอารมณ์นั้น บางครั้ง อารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีวิญญาณ ไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณ แต่ถ้าหากว่าอารมณ์นั้นมาเกี่ยวข้องกับสัตว์ อารมณ์นั้นก็เป็นที่ตั้งของความริษยาได้ ถ้าผู้นั้นไม่มีคุณธรรม อย่างเราคงจะศึกษาถึงประวัติของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะต้นโพธิ์ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้นโพต้นปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่ต้นเดิม แต่เกิดขึ้นในที่เดิมนั่นเอง ตามประวัตินะกล่าวว่าต้นเดิมเนี่ยมีอายุยืนยาวมาหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานแล้วสองร้อยกว่าปี ถึงสมัยแผ่นดินของพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเมื่อทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็เลื่อมใสต้นต้นโพด้วย เพราะเป็นที่ประทับตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ พระเจ้าอโศกท่านก็ไปไหว้ต้นโพของท่านทุกวัน เอาใจใส่ต้นโพไหว้ต้นโพทำนุบำรุงอยู่ตลอดเวลา ก็ลืมพระมเหสี ลืมหน้าที่ไปว่ายังมีพระมเหสีอยู่ กลางคืนแทนที่จะบรรทมอยู่ในวังน้อยไปนั่งอยู่โคนต้นโพ พระมเหสีก็เลยโกรธต้นโพอิจฉาต้นโพผลสุดท้ายก็ให้คนไปโค่นต้นโพต้นเดิมทิ้งเสีย เรียกว่าอิจฉาแม้แต่ต้นไม้ บางคนอิจฉาสัตว์ หรือว่าเรารักหมูรักรักสุนัขรักแมวมากอย่างนี้ไอ้บางคนก็ไปอิจฉาสุนัขอิจฉาแมว เพราะเหตุว่าเห็นว่าสุนัขกับแมวนั้น ได้รับความดูแลเอาใจใส่ก็เกิดความริษยาขึ้นมา อันนั้นก็เป็นเรื่องของสัตว์ทีนี้วัตถุนี่บางทีก็อิจฉา เห็นเขาสร้างบ้านใหญ่โตพอเห็นบ้านแทนที่จะพลอยยินดีด้วยนะเออนี่ดีใจด้วยนะว่าเขาได้อยู่บ้านสวยๆโตๆนะ กลับไปนึกอิจฉาเขา อยากให้บ้านหลังนี้ไฟมันไหม้ไปเสียบ้างนะ หรือคิดไปทางอกุศลซะบ้าง เนี่ยคงจะไปโกงเข้ามาคงจะเป็นอย่างนี้คงจะอย่างนี้อะไรสารพัดอย่างคิดเรื่อยไปนะตามประสาคนริษยา เพราะคนริษยาเนี่ยคิดทำลายอย่างเดียวไม่ได้คิดสร้างสรรค์ใครทำอะไรดีๆเจริญเนี่ยคิดอยากให้เขาวิบัติ ทำไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ขอให้ได้พูดขอให้ได้ทำ แล้วก็นอนหลับ นั่นเป็นเป็นอารมณ์ของริษยา ส่วนคนที่เขามีคุณธรรมนี้เมื่อเห็นความสุขความเจริญไม่ว่าจะเป็นวัตถุไม่ว่าจะเป็นสัตว์ก็ตามพลอยยินดีด้วย เออพลอยยินดีด้วยที่เขาได้รับความสุขความเจริญยินดีด้วยที่เขาได้สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ขึ้นมา ความรู้สึกก็จะเป็นไปอย่างนี้ ไม่เป็นไปในทางทำลาย แต่ว่าเป็นไปในทางสร้างสรรค์ อย่างนี้เป็นอารมณ์ของ มุทิตา ดังนั้น เจตสิกสองดวงนี้จึงมีสัตวบัญญัติเป็นอารมณ์ กรุณามีความทุกข์ของสัตว์เป็นอารมณ์มุทิตามีความสุขของสัตว์เป็นอารมณ์ ส่วนโลกุตตรจิตนั้น เป็นจิตที่ข้ามพ้นจากโลกแล้วเป็นจิตของพระอริยเจ้า ซึ่งโลกุตตรจิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ นิพพานเป็นปรมัตถะไม่ใช่เป็นบัญญัติ นั้นอารมณ์ของโลกุตตรจิตจึงอยู่ที่นิพพาน เมื่ออารมณ์ของโลกุตตรจิตอยู่ที่นิพพานเจตสิกสองดวงนี้จึงเกิดร่วมกับโลกุตตรจิตไม่ได้ ไม่ใช่หมายความว่าพระอรหันต์นี่ไม่มีกรุณาหรือพระอรหันต์นี้ไม่มีมุทิตาไม่ใช่อย่างนั้น พระอรหันต์ก็มีกรุณาสงสารสัตว์โลกเหมือนกันยินดีในสัตว์โลกเหมือนกันแต่ในขณะที่พระอรหันต์ท่าน เข้าสมาบัติ หรือพิจารณานามรูปท่านมีนิพพานเป็นอารมณ์ ในขณะที่จิตของท่านเป็นโลกุตระนั้นน่ะ มีนิพพานเป็นอารมณ์เจตสิกสองดวงนี้เกิดไม่ได้ แต่เมื่อท่านออกจากสมาบัติ จิตของพระอริยเจ้านั้นก็เป็นกามาวจรจิตเป็นกริยาจิต ถ้าในกริยาจิตแล้วก็เจตสิกสองดวงนี้เกิดร่วมด้วยได้ โดยท่านมีอารมณ์คือเห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยากท่านก็สงเคราะห์สัตว์ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตัดสินพระทัยประกาศพระศาสนาเนี่ย ก็เพราะว่าท้าวสหัมบดีพรหมเนี่ยลงมากราบบังคมทูลว่าเวลานี้ สัตวโลกกำลังเกลื่อนกล่นไปด้วยความเศร้าโศก ถ้าหากว่าพระพุทธองค์มิได้ทรงโปรดคือไม่แสดงธรรมโปรยปลายสัจธรรมลงสู่โลกมนุษย์นี้แล้วสัตว์โลกเหล่านี้ก็ไร้ที่พึ่ง นั้นขอให้พระองค์ทรงมีพระมหาพระมหากรุณาธิคุณแก่สัตว์โลกด้วยเถิด พระพุทธองค์จึงตัดสินพระทัยประกาศพระศาสนา ที่ไม่ประกาศพระศาสนาก็ไม่ใช่หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีความสงสารสัตว์ สงสารแต่เห็นแล้วว่าธรรมะที่ตรัสรู้นั้นลึกซึ้งเหลือเกิน ยากที่สัตว์จะรู้ตามได้จึงตัดสินพระทัยที่จะเวียนไปเพื่อความมักน้อยสันโดษคืออยู่สงบสงบ โดยไม่สั่งสอนธรรมเพราะเห็นว่าอินทรีย์ของสัตว์นั้นอ่อนไม่สามารถจะรับ รับรู้หรือปฏิบัติตามได้ ไม่ใช่หมายความว่าท่านไม่มีความสงสารสัตว์ เมื่อท้าวสามบดีพรหมกราบทูลอย่างนี้แล้วจึงได้ทบทวนพิจารณาสัตวโลกด้วยข่ายของพระญาณอีกครั้งหนึ่ง จึงได้ เห็นว่าสัตว์โลก ที่มีอยู่นี้เปรียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่า ที่โปรดไม่ได้เพียงเหล่าเดียวเท่านั้น ถ้าแบ่งพลโลกออกเป็นสี่ส่วนก็ผู้ที่จะรู้เรียนเรียนรู้เรื่องศาสนาเนี่ยได้สามส่วนเสียไปส่วนหนึ่ง ร้อยหนึ่งได้เจ็ดสิบห้าคนก็ยังดี สมมุติว่าเสียไปยี่สิบห้าคนนั้นจึงตัดสินพระทัยประกาศศาสนา และเมื่อประกาศศาสนานั้นก็ทรงปฏิบัติงานด้วยพระมหากรุณาธิคุณแก่สัตว์โลก มุ่งขนสัตว์รื้อสัตว์ให้พ้นจากห่วงแห่งความทุกข์ยาก ตามฐานะตามอินทรีย์ของสัตว์ที่จะทรงช่วยได้ ถ้าช่วยให้เขาตั้งมั่นอยู่ในประโยชน์ปัจจุบันก็ช่วยได้ ถ้าจะช่วยให้ถึงสัมปรายิกตประโยชน์ส่งไปให้ถึงสวรรค์ท่านก็ช่วยไปถึงสวรรค์ ถ้ามีอินทรีย์ถึงนิพพานท่านก็ช่วยส่งให้ถึงนิพพาน เรียกว่าช่วยขนสัตว์ช่วยรื้อสัตว์ขนสัตว์เข้าถึงซึ่งประโยชน์ทั้งสามประการนี้ เนี่ยก็เพราะว่าท่านมีกรุณาคือความสงสาร จึงตัดสินพระทัยประกาศพระศาสนา ฉะนั้นเจตสิกสองดวงนี้จึงเกิดในโลกุตระจิตไม่ได้เพราะในขณะที่โลกุตระจิตเกิดขึ้นนั้นมีนิพพานเป็นอารมณ์ นี่คือเหตุผลทาง สภาวธรรม